เหรอฮะยังไม่ไปใช่ไหมเอ๊ะเป็นยังไง
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
ฮะ ฮะ
ป้า
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะทำไมตาแกไม่มีเหรอดูเอาซิตาแกเนี่ยดูเอาว่าฉันทำอะไร
แล้วป้ามาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ้าวทำไมจะทำไม่ได้
นี่มันรถผมนะ
ใช่ ก็รถแกทำไมไม่ไปจอดหน้าบ้านแกล่ะแกมาจอดขวางหน้าบ้านฉันทำไมจอดทุกวันเลยฮะฉันเนี่ยสุดจะทนแล้วนะ
บ้านใกล้เรื่องเคียงจอดหน่อยไม่ได้เหรอหน้าบ้านผมไม่มีรถจอดป้าไม่เห็นเหรอ
ฮะก็แกก็ไปจอดตรงอื่นซิไม่ใช่มาจอดขวางหน้าบ้านฉันจอดอย่างนี้ทุกวันเลยฉันเนี่ยสุดจะทนจริงๆ
ผมเห็นหน้าบ้านป้าว่าผมมาจอดเป็นอะไรผมจะจอดมีอะไรไหมล่ะ
อ๋อจอดซิ ฉันเนี่ยจะไปแจ้งความเอาผิดแกที่จอดขวางหน้าบ้านฉันเข้าออกไม่ได้
เจมกันแหละป้าผิดป้าทำเงี้ยป้าผิด
ถ้าแกจอดขวางหน้าบ้านฉันเข้าออกไม่ได้ฉันจะผิดได้ยังไงแกทำไมไม่ไปจอดหน้าบ้านแกหรือไปจอดที่ตรงอื่นน่ะที่ไม่ใช่หน้าบ้านฉัน
ผมจอดไม่ได้ครับบ้านป้าก็ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทะเลาะอะไรกันโอ้โห โอ้โหนี่มัน
มัน
โอ้โหไข่ชัดๆอ่ะ และนี่ป้าแหวว เอาไข่ปลารถเขาไอ้นี่
ใช่ จะได้เลิกมาจอดขวางหน้าบ้านสักที
ไอ้นี่คู่แข่งกับป้าทุบรถเนี่ย
เนี่ยผมรถผมกลาย
ถามนิดนึงเออ
กลายเป็นรถพิเศษเลยใส่ไข่สองใบเลย
โอ้โห ป้าแหววด้วยก่อนคือเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวนะแล้วเราไปจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเขาทำไมไม่ปลดล็อกเบรกมือ
อืม
ก็ผมกลัวรถมันไหลที่เกิดไหลไปชนดงชนเด็กขึ้นมาทำไงล่ะอาจารย์
นี่เอาเริ่มต้นก่อนเราควรจะเอาใจเขามาใส่ใจเขาเอ้ยใส่ใจเราเออถ้าเราไปจอดบ้านคนอื่นเขาหรือบ้านอื่นมาจอดรถหน้าบ้านเราเนี่ยถ้าเขาล็อกเบรกมือเราออกได้ไหมก็ไม่ได้หนึ่งการกระทำของเราเนี่ยอันดับแรกก่อนถือเป็นการละเมิด
ใส่ใจเรา ไม่ได้ อืม
นะผิดทางแพ่งเลยถือว่าเราเจตนาจงใจไปจอดหน้าบ้านเขาทำให้เขาเนี่ยได้รับความเสียหายนะหนึ่งเขาจะออกก็ไม่สะดวกเกิดความเสียหายเช่นถ้าลูกเขาเจ็บปวดตัวเขาเจ็บปวดออกไปไม่ได้ทำไงอ่ะเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้นะนี่เรื่องแรกก่อนอันที่สองผิดทางอาญา
อ๋อ
เรื่องอะไร
ถือว่าเป็นการกระทำโดยการในข่มเหงคุกคามและก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ส่วนป้าแหวว
ทำไมคะ
ป้าแหววไป ปาอย่างนี้ก็ผิดนี่
อ้าวผิดยังไงอะ
หนึ่งเอาทรัพย์สินเขาเนี่ยเอาไข่มาปาเป๊ะถือว่าเป็นการทำให้เสียทรัพย์ โทษจำคุกไม่เกินสามปอ
สามปี
สามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือจะทั้งปรับกรณีถ้าเราเป็นผู้เสียหายใครมาจอดหน้าบ้านเราไม่ต้องทำแบบนี้ถ้าอยู่ในหมู่บ้านแจ้งนิติบุคคลให้มายก
ไง
อ๋อ
รถไปแล้วค่ายกรถก็เรียกเอากับคนที่จอดรถได้
อ
ไม่ต้องไปฟ้องร้องส่วนถ้าจอดริมถนนขวางหน้าร้านเราหรือ
ืม
ให้เราได้ความเสียหายถ้ามันอยู่ในเขตหน้าของตำรวจก็แจ้งตำรวจมายกรถไปค่าใช้จ่ายของยกรถก็ให้คนที่จอดจ่ายไป
จ้ะ อืม
จะไปทำแบบนี้นะ
ครับ
เออเรื่องไม่น่าเกิดขึ้นน่ะเข้าใจยัง
จ้ะ
ครับผม
ไข่เนี่ยเสียดายไข่แพงด้วยช่วงนี้
ใช
นี่แหละค่รับท่านผู้ชมครับท่านดูฆ่าโง่แล้วจะไม่เสียฆ่าโง่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละ